เริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะพูดถึงเพื่อนบ้านมหาภัยมีอยู่จริงค่ะเพราะว่าสาวน้ำตาลชลิตาเจอมากับตัวเลยค่ะ แทบจะเป็นญาติคนนึงแล้วคือคำพูดที่สาวน้ำตาลชลิตากล่าวถึงคุณป้าข้างบ้านที่ไม่เคารพความเป็นส่วนตัวแต่ว่าเธอยอมรับค่ะว่าไม่อยากพูดถึงเยอะเพราะว่ากลัวถูกฟ้องแต่ตอนนี้ก็ขอรักษาความเป็นส่วนตัวโดยการตามช่างมาทำรั้วบ้านกั้นคุณป้าเอาไว้แล้วค่ะ
จริงๆก็อึดอัดค่ะแต่ทำไงได้ในเมื่อหนูซื้อบ้านตรงนั้นแล้วยังผ่อนไม่หมดเลย <laughs> วันนี้นัดช่างมาดูว่าแบบประเมินราคาว่าเท่าไหร่อะไรยังไงถ้าไม่สูงมากก็ทำค่ะก็อีกนิดนึงเขาน่าจะมาเป็นญาติอีกฝ่ายหนึ่งของเราละอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือหนูว่าคิดหลายอย่างมากเลยทั้งแบบว่าเปลี่ยนรั้วให้มันสูงขึ้นหรือติดกล้องวงจรปิดหรือว่าทำสวนให้มันสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างคนต่างอยู่เพราะว่าหนูหนูไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาอยู่แล้วอะ